สวัสดีจ้าโอ้ดอกกุหลาบสวยมาก ดอกใหญ่มากเลยทุกคน สีชมพู หรือสีออกส้มๆบานเย็น ต้นเดียวมีหลากหลายสีมาก นี่ อันนี้สีชมพู อันนี้สีเหลืองๆเหมือนที่บ้าน ดอกใหญ่มาก อันนี้ดอกใหญ่นะคะ เดี๋ยวไปดูดอกเล็กกัน อันนี้ดอกกุหลาบสีม่วง สวยมากเลยแล้วก็หอมมากเลยนะทุกคน นี่ หอมกลิ่นแดงจนแพ้เลยแหละ ถ้าใครไม่พาทัวร์เคยแพ้แล้วกลิ่นดอกกุหลาบสีม่วงเนี่ย เป็นชั้นๆสวย ดอกเล็กนะคะ ดอกเล็กเล็กมากๆเนี่ย ดอกเล็กเป็นพวงๆสวยมากเลย เหมาะที่จะจัดเจกันมากเลยดู โอ้ย เอา นี่ ดอกเล็กๆนะคะ ดอกเล็กๆน่ารักน่ารักสวยๆ อันนี้ดอกกุหลาบ นี่ ดู เอา โอ้ยโอ้ย จนห้อยลงมาดู หาย โอ้โอ้ แดง อันนั้นสีแดงใหญ่มาก ไปก่อนเด้อทุกคนฝนตกแล้ว สวยสวยสวยขอบคุณนะคะ ที่ติดตามสวยจริงเนาะทุกคนเนี่ยดูสิ สีพูเต็มต้นเลย สวยสวยสวยขอบคุณนะคะที่ติดตามสวยจริงๆเนาะทุกคนเนี่ยดูสิ สีชมพูเต็มต้นเลย